เอาละฮะก็ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็มาอยู่กับ ไอ ดี คุณคอปเตอร์อีกครั้งในการเปิดแพ็คนี้นะฮะ วันนี้คุณคอปเตอร์บอกว่า แก้ตัว แก้ตัวนะให้ผมมาแก้ตัวนะครับผมสามใบ จัดไปฮะ มา มาครับผมสามใบนี้จากคุณคอปเตอร์ ลุ้นว่ะโอ้โห โอ้ตื่นเต้นมาครับผม ไม่เคยตื่นเต้นเลยเท่านี้มาก่อน เพราะว่า มันมีเหตุผลบางอย่างอยู่ที่ทำให้ผมตื่นเต้นและลุ้นขนาดนี้ หัวใจจะวายไปครับผม เอ้ย ต้องมา กัดจัง ไปฮะ ไอ้ ต้องอย่างนี้ เบคเคิล เบคเคิลบ้าอ่ะ จะบ้าไปแล้วไปครับผมอ้าวต้องอย่างนี้โอเค โอ้ยลุ้นเยี่ยวเหนียวไอ้สัตว์เอ้ย ขอบคุณ ขอบคุณคุณคอปเตอร์มากนะครับผม สำหรับ ไอ ดี ที่ให้มาเปิดกันนะครับผม ถามว่าทำไมผมต้องลุ้นขนาดนี้ ถามว่าทำไมผมต้องเก่งขนาดนี้ ต้องตื่นเต้นขนาดนี้ลองดูคลิปเก่าครับผมลองดูคลิปที่ผมเปิดสามใบจากคุณคอปเตอร์สามใบเนี้ย แล้วจะรู้ว่าทำไมคลิปนี้มันออกมาเป็นแบบนี้มันเพราะอย่างนี้นั่นเองโอเคครับผม กัดจังแบคเกิลแบบเออแล้วก็ ฮาใจนะครับผมขอบคุณคอปเตอร์มากครับผมที่มาเปิดกันไปนะฮะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย